สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้บุญธรรมนำโชคก็จะพาท่านผู้ชมมาที่ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับของอำเภอสหัสขันธ์นะครับ วัดภูสิงห์นะครับ ซึ่งมีบันไดสูงมากเลยครับ
รบกวนถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
ซึ่งสถานที่ตรงนี้นะครับมีบันไดขึ้นสูงประมาณ
ยังไม่มีรูปหมู่
หกร้อยห้าสิบสี่ ขั้นนะครับ
วางดอกไม้ก่อนนะแป๊บนึง
วันนี้บุญธรรมนำโชค และเจ๊ตังคนผู้ไทยก็ได้มีโอกาสมากราบไหว้พระใหญ่ ที่วัดภูสิงห์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ ก็ยังมีญาติธรรมครับที่เคารพได้มากราบไหว้บูชากันอย่างตลอดเวลานะครับ ท่านผู้ชมที่อยากมากราบไหว้บูชา ขอโชคลาภขอพรนะครับ ก็เดินทางมาได้นะครับ ที่วัดภูสิงห์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่นี่ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่ควรมากราบไหว้ ขอพรขอโชคลาภนะครับ นี่ก็เป็นภายในบริเวณวัดนะครับ เดี๋ยวบุญธรรมนำโชคจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศ ภายในวัดนะครับ นี่ครับ เป็นบริเวณ ทางขึ้นสูงสุดของทางวัดนะครับ จะมี เขาเรียกอะไรนะ ประตูสวรรค์หรือเปล่าครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นประตูสวรรค์ บริเวณภายในวัดก็จะมี รูปพญานาค สีขาวมุกนะครับ สวยงามมากนะครับ ท่านผู้ชมครับก็เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นมากเลยครับ นี่ก็เป็นมุมสูงจุดด้านบนของภายบนวัดนะครับ บนเจดีย์ของวัดภูสิงห์นะครับ จะมองลงไปเห็นบรรยากาศเห็น เมืองของอำเภอใหม่สหัสขันธ์นะครับ นี่ก็อีกเป็นบริเวณหนึ่ง ที่อยู่บนบริเวณวัดนะครับ เป็นรูปปั้นพญานาค รอบเจดีย์นะครับ ซึ่งมี ลักษณะสวยงามมากนะครับ อันนี้จะเป็นสีเขียว เป็นพญานาคตัวสีเขียวนะครับ บริเวณด้านในจะมีรอยพระพุทธบาทนะครับ วันนี้บุญธรรมนำโชค ก็ได้กราบไหว้ขอพรจากภูมิเจ้าที่นะครับ วันนี้บุญธรรมนำโชคจะเอาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บุญธรรมนำโชคด้วยนะครับ
เอาตั้งแต่ ตั้งแต่ยาง ที่ไหนให้มันเห็นภูเขาแบบ
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นศาล เป็นปู่คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอใหม่สหัสขันธ์นะครับ ที่วัดภูสิงห์นะครับ วันนี้บุญธรรมนำโชคก็จะมาขอโชคลาภ กับพ่อปู่นะครับพ่อปู่ของเรานะครับ นี่ก็เป็นบริเวณที่ศาลนะครับ ก่อนที่เราจะไปขอโชคลาภก็ ตั้งจิตอธิษฐานขอพร จากด้านนอกก่อนนะครับ ก็ขอท่านผู้ชม ช่วยกันตั้งจิตอธิษฐานขอพรจาก ภูมิเจ้าที่ ของวัดภูสิงห์นะครับ เดี๋ยวบุญธรรมนำโชคจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูตัวเลขนะครับ เป็นเลขนำโชคบนธูปนะครับ เป็นตัวเลขห้าแปดศูนย์นะครับท่านผู้ชม นี่เป็นตัวเลขนำโชคจาก ศาล พ่อปู่นะครับที่วัดภูสิงห์นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเอาไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบุญธรรมนำโชคด้วยนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมประสบแต่ความโชคดีนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบุญธรรมนำโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ